มาอยู่กับเครื่องปริ้น Epson L385 นะครับ อาการนี้ลูกค้าเปิดเครื่องขึ้นมานะมันจะเป็นแบบนี้นะ เปิดเครื่องติดนะครับ ไฟแดงกะพริบนะครับผมเครื่องไม่ทำงานเครื่องจะไม่ขยับนะครับ อาการนี้ซับหมึกเต็มนะครับ หรือเราจะสั่งปริ้นในคอมก็ได้นะครับ คอมเขาจะแจ้งเตือนบอกให้เรายกเข้าศูนย์ service นะครับผมก็คืออาการนี้ซับหมึกเต็มนะ แต่ถ้าเครื่อง error อย่างอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับซับหมึกอาจจะบอกว่าให้เปิดปิดเครื่องใหม่อันนี้ไม่ใช่ซับหมึกเต็มนะครับ อาจจะเป็นที่บอร์ดมีปัญหาหรืออุปกรณ์มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราสั่งปริ้นนะครับ แล้วเครื่องเขาฟ้องบอกให้เรายกเข้าศูนย์ service แบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับ อาการนี้นะครับก็คือซับหมึกเต็มนะครับ โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกรุ่นพวกนี้เราหาโหลดในเว็บไซต์ได้นะครับ ก่อนที่จะทำการเคลียร์ซับหมึกเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าซับหมึกก่อนกล่องผ้าซับหมึกจะอยู่หลังเครื่องนะ หรือต่อหมึกทิ้งออกข้างนอกก็ได้นะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้ผ้าซับหมึกมันล้นทำให้บอร์ดช็อตเสียหายได้ การเคลียร์ซับหมึกหรือการโหลดโปรแกรมมาเคลียร์นะครับต้องดูด้วยว่าถ้าโปรแกรมนะครับ โปรแกรมไหน อันนี้มันพูดยากครับพี่นะ ถ้าโปรแกรมมันมีปัญหานะครับ หรือโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมที่แบบบางตัวถ้าเราเคลียร์บอร์ดอาจจะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ผมจะเคลียร์ให้ดูนะครับ ผมใช้โปรแกรมเคลียร์นี้ก็โหลดจากในเว็บไซต์มานะพี่นะ นี่ครับ เราก็เลือกรุ่นนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็เลือกรุ่นเป็น L385 นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับติ๊กถูกนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนนะว่าเขาปริ้นไปกี่ เท่าไหร่นะ กี่แผ่นนะครับ ถ้าใครกดเคลียร์แบบนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่เด้งขึ้นมาหรือมัน error นะครับ หรือมันหมุนแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดปิดเครื่องนะครับ แล้วเปิดเครื่องใหม่นะ กดทำการปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับ พอเราทำการปิดเครื่องปริ้นแล้วก็เปิดเครื่องปริ้นใหม่นะครับ แล้วเราก็มาเคลียร์ใหม่มาเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเช็คได้แล้วนะครับผม บางทีมัน error เกิดจากแบบโปรแกรมหรือ Windows เรามีปัญหาเนาะนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ เปิดเครื่องปริ้นนะ หรือถ้าใครไม่ได้ก็ต้อง restart คอมใหม่อีกรอบนึงนะครับ เห็นไหม มัน max อยู่ที่2,000 6,207เห็นไหมครับปริ้นไป2,000 6,214นี่นะครับ เราจะเคลียร์แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วก็มาคลิกข้างล่างตรงนี้นะครับ กดโอเคครับ เหมือนเดิม ถ้าระหว่างเคลียร์มันค้างอยู่แบบนี้ ถ้ามันเคลียร์มันค้างอยู่แบบนี้นะครับ ถ้ามัน error แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ กดปิดเครื่องใหม่ก่อน กดปิดเครื่องใหม่ก่อนนะครับ แล้วเราก็มากดปิดโปรแกรมนะ กดปิดโปรแกรมนะครับ จากนั้นเราเปิดเครื่องใหม่ นะครับ แล้วก็กดเคลียร์เลยนะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับเหลือศูนย์แล้วนะครับ พอมันเหลือศูนย์เราก็ปิดเครื่องปริ้นนะครับ กดปิดเครื่องปริ้นเลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานแล้วนะครับ กดปิดเครื่องปริ้นแล้วก็เปิดเครื่องปริ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ก็ใครที่มีปัญหา error เวลาเคลียร์ก็กดปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่กดปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่restart คอมก็ลองทำตามพวกนี้ดูนะครับ ลองทำตามขั้นตอนพวกนี้ดูเพราะบางทีมันการเชื่อมต่อมันอาจจะ error ระหว่าง Windows หรือตัวเครื่องพิมพ์นะครับ เนี่ยตอนนี้เครื่องทำงานได้แล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวผมกดปิดเครื่องนะเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดเครื่องใหม่ขึ้นมาดูครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ไฟแดงไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไฟแดงหายแล้วเห็นไหมครับ เครื่องก็พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการเคลียร์ซับหมึกนะเห็นไหมนะครับเครื่องนะครับไฟแดงหายแล้วนะครับ ก็ลองกดปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ดูถ้าใครเคลียร์แล้วมัน error นะ